Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 16 ตุลาคม 2023 ซีรีส์ ความสัมพันธ์อันไร้ขีดจำกัด วันที่ 13 จอมกษัตริย์ผู้ทรงห่วงใย ในพระธรรมสดุดีบทที่ 72 ข้อที่ 17 บอกกับเราว่า ขอให้นามของท่านดำรงอยู่เป็นนิจ ให้ชื่อเสียงของท่านยั่งยืนอย่างดวงอาทิตย์ ให้คนอวยพรกันเองโดยใช้นามท่าน ให้ประชาชาติทั้งปวงเรียกท่านว่าผู้ได้รับพระพร นี่คือจอมกษัตริย์ของเรา พระองค์ทรงไม่เหมือนกษัตริย์ส่วนใหญ่ในโลกนี้ เพราะทรงสนพระทัยในเหล่าคนที่ต่ำต้อย เล็กน้อย อ่อนแอ ขัดสน และยากไร้ที่สุด ดังเช่นในสดุดีบทที่ 72 ข้อที่ 12 ถึง 13 ที่บอกกับเราว่า เพราะท่านจะช่วยกู้คนขัดสน ผู้ทูลขอความช่วยเหลือ ช่วยกู้คนยากจน และคนที่ไร้ผู้อุปถัมภ์ ท่านจะสงสารคนอ่อนแอ และคนขัดสน และจะช่วยคนขัดสนให้รอด พระองค์ทรงเป็นจอมกษัตริย์ที่เราต้องการ เพราะเราคือคนคนนั้นที่ขัดสน เราคือคนที่กำลังป่วย กำลังจะตาย เราคือคนที่ผิดบาป เป็นผู้ที่ต้องถูกตัดสิน เราต้องการกษัตริย์เช่นพระองค์ เราต้องการพระเยซู สิ่งสำคัญที่สุดคือการได้ใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างเต็มที่ จนในวันสุดท้ายเราจะประกาศได้อย่างมั่นใจว่า ข้าพเจ้าได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้ว กลับกัน สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ การเมื่อถึงบั้นปลายชีวิต เรากลับกล่าวว่า ชีวิตนี้มีประโยชน์อะไร ในพระธรรมกิจการบทที่ 17 ข้อที่ 26 ถึง 28 บอกกับเราว่า พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ทุกชาติมาจากคนคนเดียว ให้อยู่ทั่วพิภพโลก และทรงกำหนดเวลาและเขตแดนให้เขาทั้งหลายอยู่ด้วย เพื่อพวกเขาจะได้แสวงหาพระเจ้า และมุ่งหวังจะค้นหาและพบพระองค์ ที่จริงพระองค์ไม่ทรงอยู่ห่างไกลจากเราทุกคนเลย เพราะว่าเรามีชีวิตและไหวตัวและเป็นอยู่ในพระองค์ ตามที่กวีบางคนในพวกท่านกล่าวว่า แท้จริงเราเป็นเชื้อสายของพระองค์ เราล้วนเป็นเพียงผู้อารักขา มิใช่ผู้ครอบครอง ทั้งตะลันความสามารถเป็นเพียงสิ่งที่เราหยิบยืมมา วันเวลาในชีวิต ก็เป็นเพียงสิ่งที่เรายืมมา เช่นเดียวกับสุขภาพ ร่างกาย และความมั่งคั่ง เราไม่ได้เป็นเจ้าของสิ่งใดเลย แต่โดยพระเจ้า เราจึงได้มีชีวิต ได้เคลื่อนไหว ได้หายใจ และดำเนินชีวิตบนโลกนี้ แล้วเรากำลังใช้ชีวิตที่พระเจ้าให้มาไปกับสิ่งใด ไม่มีอะไรจะน่าเศร้าไปกว่าการที่เมื่อวันสุดท้ายของชีวิตมาถึง แต่เรากลับกล่าวว่า แล้วไง นั่นคงเป็นชีวิตที่น่าเสียดายยิ่งนัก กลับกันให้เราใช้ชีวิตที่มีเพื่อจอมราชา เหนือบรรดาราชาองค์ใด ให้เราดำเนินชีวิตนี้เพื่อจอมกษัตริย์ ผู้ทรงสัญญาว่าจะดูแลและนำเราให้รอดพ้น ในพระธรรม1ทิโมธีบทที่ 6 ข้อที่ 12 ถึง 16 ย้ำเตือนกับเราว่า จงต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อความเชื่อ จงยึดชีวิตนิรันดร์ให้มั่น คือชีวิตที่พระเจ้าทรงเรียกให้ท่านไปรับ ในตอนที่ท่านกล่าวคำยอมรับอันดีต่อหน้าพยานหลายคน ข้าพเจ้ากำชับท่าน เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ผู้ประทานชีวิตแก่ทุกสิ่ง และเฉพาะพระพักตร์พระเยซูคริสต์ ผู้ประทานคำพยาน ด้วยการกล่าวคำยอมรับอย่างดี ต่อหน้าปอนทิอัสปิลาต ขอให้ท่านรักษาคำบัญชานี้ โดยไม่ด่างพร้อย และไม่มีที่ติ จนกว่าพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะเสด็จมา ซึ่งพระเจ้า จะทรงให้ปรากฏขึ้น ในเวลาที่เหมาะสม พระองค์ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ และทรงฤทธานุภาพสูงสุดแต่เพียงพระองค์เดียว เป็นพระมหากษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย และเป็นองค์เจ้านายเหนือบรรดาเจ้านาย พระองค์เพียงผู้เดียว ที่เป็นองค์อมตะ และสถิตในความสว่าง ที่ไม่มีใครเข้าใกล้ได้ พระองค์ทรงเป็น ผู้ที่ไม่เคยมีใครได้เห็น และจะเห็นไม่ได้ ขอพระเกียรติ และพระอานุภาพนิรันดร์ จงมีแด่พระองค์ อาเมน สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ การได้รู้ว่าพระเยซูทรงเป็นจอมกษัตริย์ผู้ทรงห่วงใย บรรดาผู้ที่ขาดแคลนและเจ็บปวด ทำให้เรารู้สึกอย่างไร เราจะใช้ชีวิตนี้ที่พระองค์ประทานให้มาอย่างคุ้มค่าจนถึงวันสุดท้ายได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงเป็นจอมราชา และพระผู้ไถ่อันประเสริฐของเรา เราขอบคุณที่พระองค์ทรงรัก และห่วงใยคนที่ขาดแคลนและเจ็บป่วยอย่างเรา ไม่มีใครหรือพระองค์ใดที่ช่วยเราได้นอกจากพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ขอทรงปกป้องเราไว้ในความเชื่อ ให้เรายืนหยัดที่จะเดินในทางของพระองค์ แม้ต้องเผชิญกับความลำบาก แม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคและการต่อต้าน แต่เราเชื่อวางใจในพระสัญญาของพระองค์ ผู้ทรงนำหน้าเราไป เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน